สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของอาจารย์คูเมือง สูตรของอาจารย์ได้ 8 ทุกท่านได้ 8 นะครับ มาลุ้นกัน 8 จะมาอีกไหม ตามนี้ครับวันที่ก็จะอยู่ด้านบนสุด 1 กค 2566 มาต่อกันที่แนวทางเลขมองบนนะครับ เด่นบนเลขเด่น 2 ตัวสูตรนี้ของแอสตาง งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 8 นะครับที่มาตำแหน่งหลักร้อยเนาะหวยออก 872 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 ทุกท่าน 3 กับ 4 งวดประจำวันที่ 1/7 2566 แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอสตาง มาต่อกันที่แนวทางวิ่งบน เลขวิ่ง 2 ตัวของแอดบายทิปเบิลพี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 8 นะครับที่เข้ามาตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรวิ่งบนของอาจารย์ได้ 6 กับ 9 ทุกท่าน 6 กับ 9 ตามนี้ครับวันที่ก็จะอยู่ด้านบนสุด แนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง 2 ตัว ใบนี้ยังอยู่กันที่แนวทางของบายทิปเบิลพีนะครับเป็นข้อมูลเด่น110 หน่วย เลขเด่นของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน ก็จะมี 0 3 6 7 8 9 ทุกท่าน 0 3 6 7 8 9 ตามนี้ครับเด่นรสน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 8 อยู่ทุกท่าน มาตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 9 กับ 0 ครับ 9 กับ 0 แค่แนวทางเท่านั้นนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ตามนี้ทุกท่านเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง2ตัวของแอดคุณย่า งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข7นะครับ7เข้าตำแหน่งหลัก10งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้3กับ6ทุกท่าน3กับ6แนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง2ตัวใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวิน ได้มาอีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับแนวทางของแอดคุณย่าใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบน ได้เลขเด่น4ตัวด้วยกันครับ สูตรของอาจารย์ก็จะมี1075ทุกท่าน1075แนวทางเด่นบนใบนี้ ใครตามสูตรไหนแคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข7นะครับ7เข้าตำแหน่งหลัก10 3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาครับสูตรเด่นบนของอาจารย์งวดใหม่ได้5 6 7ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ5 6 7วันที่อยู่ด้านบนสุดแนวทางเด่นบนของแอดมาลี ต่อมาจะเป็นแนวทาง110หน่วยบนของแอดคนวันอังคาร ได้เลขเด่น3ตัว สูตรของอาจารย์ได้298ทุกท่าน298งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แนวทางของคนวันอังคาร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยบนเลขเด่น3ตัวของแอดยอดเฮง ใครรอมารับไปครับมาแล้ว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข2เข้าตำแหน่งหลัก หน่วยนะครับหวยออก872งวดใหม่คือใบนี้ สูตรของอาจารย์ได้124ทุกท่าน124แนวทาง เด่น110หน่วยของแอดยอดเฮงครับ1กรกฎาคม2566นำไปเก่งนำไปลุ้นกันทุกท่านใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ แคปหน้าจอให้ไวครับ สูตรของอาจารย์ได้124ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดปู่ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลข8ทุกท่านแนวทางหลักร้อยของอาจารย์ได้179ถ้ามองเป็นแนวทางเด่นบนก็มี7นะครับที่ไปตำแหน่งหลัก10ทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้1กับ7นะครับ1กับ7แนวทางสูตรหลักร้อยของอาจารย์ มาลุ้นกันจะมาหลักร้อยไหมหรือว่าจะไปตำแหน่งหลัก10หลักหน่วย ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางหลักร้อยของแอดปู มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลัก10ทุกท่าน หลัก10บนของอาจารย์งวดก่อนหลุดเช่นเดียวกันครับไม่มีเลข7หวยออก872แต่ว่ามีเลข8ไปหลักร้อยทุกท่าน ประมาณนี้ครับงวดก่อน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลข4ตัวเดียวครับได้เลข4ตัวเดียว มาลุ้นกันครับ4จะอยู่ตำแหน่งหลัก10บนไหม หรือว่าจะไปร้อยจะไปหน่วย ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ต่อมาครับคู่โต๊ด บนแนวทางของ B&Y ทุกท่าน งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับงวดนี้อาจารย์ให้มาผมก็แบ่งปันต่อคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางคู่โต๊ดบนของ B&Y แนวทางของอาจารย์ตามที่เห็น งวดประจำที่1/7ทุกท่าน1/7ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ1/7 2023ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี สูตรของอาจารย์ได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน แถวบนสุดนะครับก็จะมี32 30 38ตรงกลางได้52 50 58แล้วก็ แถวที่3ได้72 70แล้วก็78ทุกท่าน วันที่ชัดเจนนะครับ1/7 2566ครับ แนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยนะครับ10หน่วยของอาจารย์ได้6 7 8 9ครับ6 7 8 9วันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน ต่อมาก็ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์นะครับใบนี้สน3ตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้3 4 5ทุกท่าน3 4 5อยู่ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่าทดลองนะครับ แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเนาะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางล่าง10หน่วยทุกท่านล่าง10หน่วยสูตรของอาจารย์ได้4 6 5 7นะครับ4 6 5 7มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวินจะอยู่ตำแหน่งหลัก10หรือว่าหลักหน่วยล่าง ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับแนวทางของอาจารย์ทรัพย์สิทธิอีกหนึ่งข้อมูลทุกท่าน ต่อมาเป็นข้อมูลเด่นล่างเจ้าสัว สูตรของอาจารย์ได้3 5 6 8ครับ3 5 6 8ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเริ่มสูตรใหม่เด้อค่ะ จัดไปทุกท่านเด่นล่างเจ้าสัว เลขเด่น4ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น3ตัวของแอดมน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็นำมาฝากทุกท่านเผื่อชอบ สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้1 2 3นะครับ1 2 3ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ทุกท่านแนวทางของแอดมนเด่นล่าง เลขเด่น3ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปุ้ยนะครับเป็นข้อมูลเด่นล่างมาตัว อาจารย์จะมีสูตรมาให้2สูตรทุกท่านสูตร1แล้วก็สูตร2แล้วก็จะมีตัวชนด้วย งวดที่ผ่านมาสูตร1ของอาจารย์มีเลข0สูตร2มีเลข3ตัวชนก็คือเลข3ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อนใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาครับ1กค2566สูตร1ของอาจารย์ได้1 2 3 4สูตร2ของอาจารย์ได้2 4 7 9ชน2ตัวชน2กับ4ทุกท่าน มาลุ้นกันชนจะมาไหม จับมัดรวมกันดูก็ได้นะครับเป็นแนวทางเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอดปุ้ย เด่นล่างมาตัวสูตร1แล้วก็สูตร2ต่อมาจะเป็นแนวทาง10ล่างแล้วก็หน่วยล่างของแอดพิมมี่10ล่างของอาจารย์ได้0 1 3 4 6 8 9 2หน่วยล่างของอาจารย์ได้0 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางปักเทียนชัยครับเด่นล่างเลขเด่น5ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบล่างเลยทุกท่าน สูตรของอาจารย์มี0กับ3นะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างครับ สูตรของอาจารย์ได้0 2 3 7 9 0 2 3 7 9ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ2 7 9ทุกท่าน ตามนี้แนวทางของปักเทียนชัย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดแพนแพนพารวย อาจารย์บอกว่าเด่น1กับ3ทุกท่านอยู่ตรงนี้เด่นสุดก็คือเลข3เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้1 3ข้างล่างมี6 8ทุกท่าน เลขชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี6 1 8 1 6 3 8 3 2ตัวได้183กับ683ตามนี้ครับแอดแพนแพนพารวย ต่อมาครับใครรอแนวทางแต้มของหนูน้ำสมายมาแล้วนะครับใบนี้เป็นข้อมูลแต้ม10หน่วยล่างทุกท่าน10หน่วยล่าง สูตรของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับได้แต้ม4แต้ม9แล้วก็แต้ม1ทุกท่าน ตรงนี้ครับงวดใหม่4 9 1ครับแต้ม10หน่วยล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลแต้ม110หน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมาแต้มของอาจารย์เข้าแต้ม7ทุกท่านหวยออก872งวดใหม่แต้ม110หน่วยของอาจารย์ได้812นะครับ812ใครรอแคปหน้าจอให้ไวครับ แนวทางของหนูน้ำสมาย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ